สวัสดีค่ะนลินนะคะ ก็ที่ลินแก้ไปนะคะ เทคนิค Barbie Breast นะคะ อกคล้อยแล้วก็เป็นธรรมชาติสไตล์ชะนีนะคะ หลังทำมาแล้ว 14 วันนะคะ อันนี้ลินให้หันดูด้านข้างนิดนึง อันนี้ไม่ได้ใส่ชั้นในนะคะ ปิด ปานมอย่างเดียว ก็ เขาเรียกว่าอะไรเราประทับใจมาก แล้วก็ค่อนข้างชอบแผลด้วย แล้วก็รอยคล้อยที่มันมาปิดแผลพอดีอะค่ะ ฝากบอกทุกคนนะคะว่าการเป็นผู้หญิงหรือการ รักสวยรักงามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ที่เราจะต้องให้ใส่ใจรายละเอียดเนี่ยก็คือว่าข้อมูลแล้วก็อย่าเชื่อรีวิวลินเคยบอกไว้ตลอดเลย อย่าเชื่อรีวิวให้ฟังจากปากต่อปากดีที่สุดศึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ศึกษาเทคนิคใหม่ๆนะคะ ก่อนทำอะไรก็ตามศัลยกรรมในร่างกายเราค่ะก่อนไปก็ขอฝากคลินิกที่ลินรักมากๆเลยนะคะ The SiB Plastic Surgery ค่ะ